สวัสดีครับ ฮะ อะไรนะครับ เอ้า ปีนี้ปีลิงอะครับ เอ้า ผมนึกว่าปีแพะ ก็เลย แหมคงใส่เสื้อผิดปี แต่ไม่เป็นไรนะครับมันอาจจะถูกกับสถานการณ์ก็ได้ หลังจากที่เสียงระเบิด ดังขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิงหาคมนะครับ สามวัน วันนี้วันที่ สิบห้า ผมคิดว่าความโกลาหลและสับสนทางความคิด ทางการรับรู้ของประชาชนเนี่ย น่าจะเบาบางลงมาบ้าง เพราะว่าพลันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับคนบางคนในรัฐบาล แล้วก็รวมถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณและลูกหาบของนายสุเทพอีกหลายคน พากันชี้นำสังคม ว่าเป็นเรื่องที่เกิดจาก ความ ขัดแย้งทางการเมืองหรือกลุ่มที่เห็นต่างกับรัฐบาล ในเรื่องของการลงประชามติ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ใครต่อใครที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนี่นะฮะ เขาก็ ไปเข้าใจกันเอาเองนะฮะว่าถ้ากลุ่มแบบนี้เนี่ยก็คงจะหมายถึงกลุ่ม มวลชนคนเสื้อแดงหรือว่าเครือข่ายที่อยู่ตรงข้ามกับกปปส.ในขณะที่การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับก็ไปถึงจุด ซึ่ง มันจะมีการ ตรวจสอบพยานหลักฐาน มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารจากฝ่ายต่างๆมากขึ้น กลับกลายเป็นว่า มีข้อมูลทั้ง การไป ตรวจสอบ เศษโทรศัพท์ที่ใช้ก่อเหตุ แล้วก็พบว่ามี serial number มาจากประเทศมาเลเซีย ทางการไทย ส่งชิ้นส่วนหลักฐานเหล่านั้นให้ทางการมาเลเซียช่วยตรวจสอบ มีทั้งการบุกไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งหลบหนีหมายจับมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องสงสัยว่าจะก่อเหตุแถวสุราษฎร์ธานี มีทั้ง กรณีการวิเคราะห์ จากผู้เชี่ยวชาญ จากต่างประเทศเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านี้ แต่ว่าทางคสช.เนี่ยรีบปฏิเสธทันทีเลยนะครับ ว่าไม่เกี่ยวกับสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คนก็เลยได้เอะใจคิดไง ว่าเอที่กล่าวหาว่าเป็นเรื่องของคนเสื้อแดงเนี่ย ทำไม กล่าวหากันได้ภายในชั่วโมงสองชั่วโมงหลังเกิดเหตุไม่ต้องมีหลักฐานอะไรก็กล่าวหา แต่พอมีข้อมูลมีหลักฐาน ที่ชี้ไปอีกทางหนึ่งเนี่ย ทำไมยังดึงดันปฏิเสธหัวชนฝาว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยว คือผมก็ไม่ได้ชี้นะครับ ว่าเป็นเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่ แต่ผมพูดไปตามพยานหลักฐานตามข้อมูลก็เมื่อวานมีเหตุระเบิดที่จังหวัดยะลา สองสามจุด เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบสถานที่เขาเก็บหลักฐานชิ้นส่วนได้ ก็บอกว่าเป็นอุปกรณ์เป็นวัสดุเป็นวิธีการ เชื่อมต่อวงจรระเบิดวางระเบิดแบบเดียวกันกับที่เกิดเหตุในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ เมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเรื่องจำเป็นที่สังคมต้องฉุกคิด แล้วก็ผ่านสถานการณ์นี้ด้วยสติ ด้วยข้อเท็จจริงด้วยหลักฐานให้ได้ ไม่ใช่ด้วยอคติหรือความเป็นฝักฝ่าย ทางการเมือง ผมก็เรียนท่านผู้ชมนะครับเรียนทุกๆท่านว่า ส่วนตัวผมเนี่ย เวลานี้ยังไม่ปักใจว่าก่อเหตุจากฝ่ายไหนทั้งนั้นนะ เพราะผมไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะเข้าถึงข้อมูลหลักฐานได้ชัดเจนเพียงพอ เพียงแต่ผมยืนยันได้ว่า ไอ้ที่พยายามจะกล่าวหาคนเสื้อแดงเนี่ย มันเป็นเรื่องเหลวไหล มันเป็นความอำมหิตไม่ต่างกับผู้ที่ก่อเหตุร้าย เพราะคุณกำลังทำให้คนไทยเนี่ยเกิดความขัดแย้งหวาดระแวงกันเอง แล้วก็เอาคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ย มาเป็นคนที่ต้องรับเคราะห์ในสถานการณ์นี้ นี่มีการไปจับกุมควบคุมตัว ชาวบ้านจากหลายจังหวัด ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะครับ นครศรีธรรมราชจังหวัดตรัง เหล่านี้เนี่ยมีหลายคนถูกควบคุมตัว แต่ว่าทางภาคอีสานทางภาคเหนือภาคภาคกลาง ก็มีหลายจังหวัดมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าควบคุมตัวด้วยเหตุอะไรสงสัยเรื่องไหน คือสงสัยเรื่องประชามติ ว่าเป็นขบวนการที่ เคลื่อนไหวเพราะความเห็นต่างหรือสงสัยเรื่องเกิดเหตุระเบิด แต่ไปจับในสถานการณ์นี้เนี่ยมันชี้นำสังคมส่วนหนึ่งให้เข้าใจให้คิดไปแล้วว่าคนพวกนี้ คือกลุ่มคนที่ ก่อเหตุสร้างสถานการณ์ ถ้าหาก คนในรัฐบาล มีความเป็นธรรมในใจ และจะทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ปฏิบัติแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่นี่ คุณเอาเข้าไปเก็บตัวไว้ เจ็ดแปด วันเพราะคุณมีอำนาจ พอครบเจ็ดวันปล่อยออกมาเนี่ยเหตุการณ์มันไปไกล ผู้คนก็เข้าใจวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่โตเกิดความเสียหายใครรับผิดชอบ ปล่อยออกมาพอถึงวันที่แปดเขาถึงมาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่อง นี่แหละครับคือความเสียหาย ก็เหมือนที่เอาเฮลิคอปเตอร์ไปจับหนุ่มคนหนึ่งชาวอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ ถึงฐานขุดเจาะของเชฟรอนกลางทะเลอ่าวไทย ปรากฏว่าไปจับเอามาอ้างว่ามีหลักฐานจากภาพวงจรปิด มัดตัวชี้ชัดหลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ โพสต์เฟซบุ๊ก ยืนยันว่าชายคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน ของบุคคลที่ถูกคุมตัวไป ส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้จักนะฮะว่าใครเป็นใครเป็นแต่เพียงว่า ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย กล้าที่จะออกมาโพสต์ข้อความที่มันสวนทางกับการปฏิบัติของรัฐซึ่งมีอำนาจสูงสุดมีอำนาจเต็มเวลานี้เนี่ย ถ้าไม่มั่นใจจริงๆผมว่าเธอไม่ทำอะฮะ แล้วรัฐบาลก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับ ว่าตกลงหนุ่มรายนั้นเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นอะไร หรือสุดท้ายเนี่ยนะครับประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายต้องกลายเป็นเหยื่อ จนสามารถทำลายความชอบธรรมของฝักฝ่ายทางการเมืองที่เห็นว่าอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลได้เสียก่อน แล้วหลังจากนั้น คนร้ายตัวจริงจับได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจะเอาอย่างนั้นกันหรือยังไงฮะ ก็มันเคยเกิดเหตุที่เกาะสมุย เคยเกิดเหตุที่รามคำแหง ก็เป็นระเบิดลักษณะใกล้เคียงกันนี่แหละครับ พูดความจริงกันดีกว่า ว่าเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์อะไร ราชประสงค์นี่ก็ทีหนึ่งแล้ว ระเบิดตูมปั๊บชี้เลยเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองตอนนี้จับชาวต่างชาติ อยู่ในเรือนจำอยู่ในกระบวนการของศาลคดีไปถึงไหนตกลงใครเป็นคนทำใครอยู่เบื้องหลัง พูดความจริงกันได้ไหม คือผมเห็นว่า เรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ นอกจากมันไม่เป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหาคนที่ถูกควบคุมตัวโดยไร้ความผิดแล้วเนี่ย มันไม่เป็นธรรมกับประเทศไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ คืออยู่ในสภาพที่ถูกปลุกให้เกลียดให้ชิงชังกันโดย ไม่มีเหตุผลอะไรเลยเนี่ย มันจะปล่อยให้เราเดินไปอย่างนี้กันได้ยังไง เอาผมเทียบเคียงง่ายๆนะครับ ว่าหลายครั้งแล้ว ที่สังคมไทยเนี่ย ตกเป็นเหยื่อของการกล่าวหาตกเป็นเหยื่อของการให้ร้ายโดยไม่มีข้อเท็จจริงและสุดท้ายเนี่ย เมื่อความจริงปรากฏไอ้พวกใส่ร้ายก็ไม่ต้องรับผิดชอบพวกถูกใส่ร้ายก็เสียหายไปแล้ว ตั้งแต่การใส่ร้ายดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ ในข้อหาฉกาจฉกรรจ์ที่สุด สุดท้ายกระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ทราบว่าไม่มีความเกี่ยวข้อง เพราะไม่มีใครรับผิดชอบอะไร ไม่ต้องย้อนไปไกลขนาดนั้นละครับเอาใกล้ๆ ตอนออกมาไล่รัฐบาลทักษิณเอารูปนายกทักษิณเนี่ย นั่งทำบุญในวัดพระแก้ว กล่าวหากันใหญ่โตว่าทำการไม่บังควร นั่นคือการกระทำการที่ตีเสมอเบื้องสูง ไม่เคยมีใครคนไหนในแผ่นดิน เป็นประชาชนสามัญชนธรรมดากล้าทำแบบนั้น ทำกันจนกลายเป็นกระแสใหญ่ เวลาผ่านไปมีคนเอามาพิสูจน์ว่าการจัดงานดังกล่าวขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบทุกอย่างถูกต้องแล้วก็คณะใดก็ตาม ที่เข้าไปทำพิธีในสถานที่นั้นเนี่ย ก็ต้องมีการขออนุญาตแล้วก็ต้องนั่งต้องทำกันอย่างนั้นนะครับ แต่มันจบไปแล้วไง เสียหายกันไปแล้วชิงชังกันไปแล้ว กล่าวหาปฏิญญาฟินแลนด์ โอ้โหตอนนั้นเนี่ยนะครับ เรียกว่าจะเป็นจะตายจะเอากันให้ได้ ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ย ไอ้พวกที่กล่าวหาก็ถูกฟ้องคดีแพ้คดีในศาลทั้งนั้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รัฐบาลสมัครกล่าวหานพดลปัทมะว่าขายชาติเรื่องของพระวิหารวันนี้ศาลตัดสินถึงที่สุดว่านพดลบริสุทธิ์ อย่างนี้ฮะ คือผมยกตัวอย่างหลายๆอันเนี่ย ไม่ได้จำเพาะเจาะจงที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงแต่ผมจะสะกิดเตือน ผู้คนในสังคมว่า เรา ต้องอยู่ด้วยเหตุผลนะครับเราต้องอยู่ด้วยข้อเท็จจริงเราต้องอยู่ด้วยหลักฐาน นี่ถ้ามีหลักฐานชี้ชัดตั้งแต่ชั่วโมงสองชั่วโมงแรกที่เกิดเหตุว่าเป็นเพราะเรื่องการเมืองเรื่องเห็นต่างประชามติเนี่ย ผมจะไม่พูดสักคำ แต่นี่กล่าวหากันทั้งที่หลักฐานยังไม่มีแล้วพอมีหลักฐานชี้ไปอีกทางหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าหน่วยงานรัฐช่วยกันปฏิเสธ นี่ทั้งวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ วิธีการก่อเหตุที่เขาเรียกแผนประทุษกรรมเนี่ย มันชี้ว่าเป็นเรื่อง ที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวพันกับขบวนการในสามจังหวัดภาคใต้ ใครนะครับชื่อพันเอกปิยพงษ์อะไรนั่น พวกปฏิเสธสวนทันควันฟันธงเลยฮะยังไงก็ไม่เกี่ยว เพราะถ้ารับว่าเกี่ยวรัฐบาลเสียหายไง จะกลายเป็นว่าไม่มีน้ำยาควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เป็นรัฐบาลทหารที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ว่าปล่อยสถานการณ์ลุกลามขึ้นมาถึงข้างบนแล้วอย่างเงี้ย ผมก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นกลุ่มนั้นนะครับเพราะว่ามันจะอกสั่นขวัญแขวนกันทั้งประเทศ แต่ภาวนาก็ส่วนภาวนาละครับแต่ในโลกของความเป็นจริงผมต้องการกระชากหน้ากากคนร้ายตัวจริงมาให้ได้และเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่เอะอะก็ ทำให้ประชาชนกลุ่มตรงข้ามเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยกลายเป็นจำเลยสังคม แล้วก็กลายเป็นผู้ต้องหาอย่างอยุติธรรม ท่านผู้ชมก็คงจะ เห็น อะไรแวบๆที่เสื้อผมเนี่ยนะครับ ว่าวันนี้ณัฐวุฒิใส่เสื้อแปลกๆผมเนี่ยหลงปีนักกษัตริย์นะฮะ นึกว่าปีนี้เป็นปีลิง แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับถือว่าเป็นความเข้าใจผิดก็แล้วกัน ขอบคุณมากนะครับทุกคนทุกท่านที่ มา สนทนามาทักทายกัน โอ้มีชื่อคนคุณชวีวันนะครับบอกว่ายิ่งดูคุณเต้นก็เหมือนดูคนปัญญาอ่อนขอบคุณมากนะครับแต่ว่าถ้าคนปัญญาดีเนี่ย ต้องเข้าใจหลักการประชาธิปไตยนะครับต้องอยู่ด้วยเหตุด้วยผล ต้องอยู่ด้วยข้อมูลหลักฐานนะครับ ผมจะเป็นปัญญาอ่อนก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่า ผมจะเป็นคนปัญญาอ่อนที่อยู่กับโลกของความเป็นจริงอยู่กับเหตุกับผลไม่ได้อยู่กับอคติ และไม่ได้อยู่กับความชิงชัง ผมเป็นห่วงว่าประเทศไทยทั้งประเทศมันจะพังเพราะพวกคนที่นึกว่าตัวเองปัญญาดี แต่ที่แท้ไม่ได้มีเนื้ออะไรในสมองเลยอันนั้นแหละครับน่าห่วงใย ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มา ทักทายกัน วันนี้นะครับขอบคุณคุณ สมปองเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณคุณเบญจพร บอกว่ารักเต้นสู้ๆแหมเขาก็รักตัวเองเหมือนกันแหละ ขอบคุณคุณสมบัตินะครับบอกว่าเป็นกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันนะครับวันนี้คงจะ ไม่ต้อง สนทนาอะไรกันมากเพราะว่า เข้าใจตรงกันอยู่แล้วไปก่อนนะครับแบะ แบะเอา ลืมไปครับเขาบอกว่าปีลิงไม่ใช่ปีแพะ แบะแบะ